สวัสดีจ้า ชื่อหยังเนี่ย
เพื่อนจูเนียร์
จูเนียร์ จูเนียร์เอ้ย อันนี้แมวพันธุ์นะคะทุกคน ตัวละหมื่นกว่าบาท
มันเป็นพอผสม
อุ้ยน่ารักจังเลย หนูทำอะไรลูก
ตัวผู้หัวมันจะคอยเป็นพอแท้
โอ้ยดูสิ น่ารักจังเลย จูเนียร์เอ
ไปสิใส่ตู้เย็นไป้จากกับแค่มืออื่นพุ่นแล้วมื้อนี้บ่แพ้นี่ละ
ย จูเนียร์สวัสดี เอฟ ซี สิลูก จูเนียร์จ๋า จูเนียร์เอ้ย เธอทำไมน่ารักจังเลย ดูดิเนี่ย สวัสดีสิ สวัสดี เอฟ ซี ดิ
ตัวนี้ก็พอ
สวัสดีจ้า ดูคลิปให้คุณยายหนูด้วยนะคะ อ้าวจูเนียร์ จูเนียร์น่ารักจังเลย จูเนียร์เอ้ย จูเนียร์จ๋า จุกู จุกู จูเนียร์เอ้ย โอ้ยสวยจังเลยเธอเนี่ย เธอทำไมสวยจังเลยอืม อืมอืม ปาน ปานเสียรถ
ตัวผู้ให้คือเสียกันก่อน
เอ้ยน่ารักจังเลยคนอะไรวะ
เสียเขาลักเอา
โอ้ยตีตัว
ซื้อมาหมื่นเจ็ดตัวนั้น ตัวนี้เขาแถมน้ำตัวหมื่นเจ็ดมา
เตี้ย อุ้ยน่ารักจังเลย
ตัวนี้เขาแถมมา
ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวแม่ตัวผู้น่ะหมื่นเจ็ดเขาหาเขาขาเขาเอาไปแล้ว
โอ้ มีผสมพันธุ์ยัง
นี่เดี๋ยวลูกมันแต่ว่ามันนี่ไม่ได้ผสมกับตัวหมื่นเจ็ดกับนี่ลูกมันนี่ผสมกับแมวบ้าน
เตี้ย จูเนียร์เอ้ย จูเนียร์จ๋า
ขายตัวละสองพันตัว
เตี้ย
อันลูกมันที่ผสมไป
จูเนียร์เอ้ย จูเนียร์เฮ้ย เธอทำไมน่ารักจังเนี่ยเออ เออจูเนียร์จ๋า
เขาเขาไปเลี้ยงขายอยู่บุรีรัมย์บัดนี้เขาขี้คร้านเขาเลยเอาขึ้นมาไว้บ้าน
จูเนียร์เอ้ย
ลูกสาวไปเลี้ยงอยู่บุรีรัมย์ขายตัวละสองพันลูกมัน
จูเนียร์จ๋า เออเออ
ก็เห็นปะ
เออเออ
บุละบุเอื้อนบุละเขาสิแวะ
จูเนียร์เอ้ย จูเนียร์น่ารักจังเลยดูสิเนี่ย
ด้วย
จูเนียร์จ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่ลูก สวัสดีจ้า
เสยตุยเนาะไม่ได้สนใจเลยเนาะ
จูเนียร์เอ้ย
อายืนชูชูหุ่นหน่อยสิเธอยืนขึ้นไม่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 
โอ้ยมันก็หนีแล้วบัดนี้ ไปแล้วโอ้ยนั่นสร้างมันเถอะ เออ
เมียวเมียวเมียวมานี่มานี่มา นี่กินบ่นี่ปลาเนี่ยมา
ไปละ จูเนียร์ไปแล้ว